ดีค่ะวันนี้นะคะการก็จะมาดูโรงงานบริษัทของ Creambuilding นะคะเพราะว่าวันนี้การอยากรู้ว่าเอ้ยถ้าการอยากเริ่มทำแบรนด์เนี่ยมันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตึกครีมที่เมื่อก่อนอยู่ที่แยกประชาอุทิศนะคะเขาขยายโรงงานนะคะมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กิฟถ้าสมมติว่าการอยากเริ่มต้นทำแบรนด์เนี่ยการจะต้องเริ่มยังไงบ้างคะพี่
ค่ะก่อนอื่นเลยคุณกายก็ต้องรู้ก่อนว่าเราอยากขายสินค้าอะไรนะคะแล้วก็กลุ่มลูกค้าของเราที่เราจะขายอ่ะเป็นใครเรามีลูกค้ากลุ่มไหนอยู่ในมือประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมก็การเห็นแบบโห tester เยอะมากคืออันเนี้ยของบริษัทเนี่ยผลิตสินค้าประเภทไหนบ้างคะ
อ่าบริษัทของเรานะคะก็จะมีทั้งสกินแคร์แล้วก็ makeup เลยพวกยาสระผมพวกอะไรอย่างเงี้ยโลชั่นโลชั่นอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้หมดสบู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้หมดเลยนะคะก็จะมีทั้งลิปสติกนะคะ
อืม อืม
blush on นะคะครีมรองพื้นนะคะแล้วก็ในหมวดสกินแคร์ก็จะมีพวกอ่า ครีมทาผิวครีมทาหน้า day cream night cream มีหมดเลยค่ะ
อืม
ใช่ตัวนี้จะเป็นลิปออร์แกนิกนะคะเป็นลิปออร์แกนิกขายดีมากตัวนี้
บัตรออนสีสวยมากพี่กิฟ ลิปสีก็สวยเวอร์
ใช่ แล้วก็ตัวนี้ของเรานะคะอ่าถ้าใครผลิตกับโรงงานของเรานะคะคือรับรองได้เลยว่าอ่ามีมาตรฐานแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวนี้เรามีอ่า
อืม
จี เอ็ม พี นะคะเป็น global จี เอ็ม พี เป็น จี เอ็ม พี เขาเรียกว่าสากลระดับโลกเลยนะคะก็ถ้าใครผลิตไปแล้วก็สามารถแบบส่งออกขายได้ทั่วโลกเลยถูกต้องตาม
อืม อืม
ตามหลัก จี เอ็ม พี เลยนะคะแล้วก็มีอ่ามาตรฐานฮาลาล
ค่ะ
นะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะอ่าผลิตไปขายในกลุ่มลูกค้าอิสลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาวมุสลิมหรือจะส่งออกกลุ่มประเทศที่อ่าที่คนนับถือศาสนาอิสลามอย่างเงี้ยสามารถส่งออกได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม พี่กิฟพูดซะแบบการอยากทำแล้วอะโอเคเดี๋ยวการไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวการขอไปดูโรงงานดีกว่านะว่าแบบเอ้ยเขามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะการก็จะอยากถามว่าเออห้องนี้คือห้องอะไรคะ
อ๋อครับในส่วนของห้องแรกในส่วนของห้องที่เห็นอยู่นะครับจะเป็นห้องที่เก็บ วัตถุดิบเราของเรานะครับที่เป็นสารเคมีที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะครับ
ค่ะ
สารเคมีก็จะถูกเก็บไว้ที่นี่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพของสารเคมีเราก็จะมี control ในเรื่องของอุณหภูมิกับความชื้นนะครับเพื่อรักษาคุณภาพของสารเคมี
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย
ครับผม แต่ในส่วนของห้องนี้จะเป็นห้องที่ถูกเปิดใช้งานแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าในส่วนนี้หมดก็จะถูกเบิกจากห้องนู้นเพื่อมาเก็บไว้ในห้องนี้นะครับก็จะเหมือนกัน
โอ โอเคค่ะ
นะครับ ในส่วนของห้องถัดมาก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนแรกของการผลิตนะครับ เป็นห้องชั่งสาร
ค่ะ ค่ะ
คือจะมีหน้าที่ในเรื่องของการเตรียมสารเคมีที่เราใช้ในการผลิต
ค่ะ
เพื่อไปทำการผสมณห้องถัดไปคือห้องผสมนะครับ
ใหญ่มาก
ครับ ก็จะมีเครื่องจักรค่อนข้างเยอะแล้วก็ support ให้กับลูกค้าได้พอเพียงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของเครื่องผสมนะครับผม
ได้เลยค่ะ ค่ะอันนี้คือห้องผสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นถังผสมนะครับ ก็คือจะเอาในส่วนของสารเคมีที่เราเตรียมในห้องสักครู่นี้ครับ
ค่ะ
มาทำการผสม โดยระบบพวกนี้ก็คือจะเป็นระบบปิด แล้วก็ระบบ automatic ทั้งหมดในเรื่องของการผสมนะครับ แล้วจะสังเกตได้ว่าเราจะมีหลาย ๆ แท้งมาก
ใช่ค่ะ
ก็คือเราจะ support ให้กับลูกค้า ได้ cover เลยนะครับ ครบถ้วน
ว่าในนี้คือแบบเครื่องจักรแบบแน่นมากเต็มไปหมด
ใช่ ครับผม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเครื่องผสม
ใช่ครับในในส่วนของเครื่องผสมจะมีเครื่องใหญ่แล้วก็มีเครื่องเล็กก็คือตามตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ
อืม
ถ้าออเดอร์เยอะๆเราก็คือสามารถเปิดเครื่องใหญ่
ใช้เครื่องใหญ่
สามารถ support ได้เลย ถ้าออเดอร์น้อยลงมาหน่อย ก็หลักร้อยกิโลก็สามารถสามารถใช้
อันนี้คือถังหนึ่งเป็นร้อยกิโลเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นถังใหญ่อะค่ะ
นี่ได้ถึงสองร้อยโลได้เลยครับ
เยอะมาก
สามารถผลิตให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะพี่โอแล้วห้องนี้คืออะไรคะการเห็นแบบตัวอย่างเต็มไปหมดเลย
อ๋อครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราเก็บจากห้องผลิตที่เราพาไปเยี่ยมชมตอนแรก ก็คือจะต้องทำการเก็บทุก batch ของการผลิต แล้วก็ทุกล็อตการผลิตเพื่อมาเก็บไว้ตรวจสอบนะครับโดยเบื้องต้นถ้าเก็บมาแล้วก็คือจะต้องมาผ่านการตรวจสอบ
ค่ะ
ด้านคุณภาพก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหนืดค่า พี เอช และด้าน appearance หรือว่าลักษณะทางกายภาพ
ค่ะ
เราก็จะมีในเรื่องของการตรวจสอบนะครับในเบื้องต้น พอเราตรวจสอบแล้วผ่าน ก็เราก็จะออกใบแอปพูฟเพื่อ สามารถจ่ายครีมตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับ แล้วที่เห็นกระปุกหลังๆเยอะๆนะครับ อย่างที่ถามคือตัวนี้เราก็จะเก็บไว้อย่างน้อย มากกว่าอายุผลิตภัณฑ์คืออย่างต่ำสองปีกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาว่าครีมมีปัญหาครีมเหลวหรือว่าสีเปลี่ยนอะไรต่างๆ
ค่ะ
เราก็สามารถมา recheck กับตัวนี้ได้นะครับผม
อื มโอเค ค่ะพี่โอ๊ตแล้วห้องนี้คือห้องอะไรคะ
ในส่วนของห้องนี้นะครับจะเป็นในส่วนของห้องบรรจุนะครับ ก็จะมีในส่วนของการบรรจุนะครับ แล้วก็ทำการ weighting หรือว่าทำการชั่งน้ำหนักนะครับ จะสังเกตว่าทุกชิ้นจะต้องทำการ weighting หรือว่าชั่งน้ำหนักทุกชิ้นนะครับ เพื่อ มั่นใจว่าในเรื่องของปริมาตรที่บรรจุครบถ้วนตามที่ลูกค้าสั่งนะครับผม
ค่ะ
โอ้แล้วห้องนี้คือห้องอะไรคะ
ครับในส่วนของห้องนี้จะเป็นในเรื่องของการยิงรหัสผลิตภัณฑ์นะครับ รหัสผลิตภัณฑ์คือจะเป็นวันที่ผลิตวันหมดอายุแล้วก็ล็อตของการผลิตนะครับ ซึ่งเราก็จะมีเครื่องยิงถึงสองเครื่องนะครับ โดยสามารถยิงที่หลอดอย่างที่เราเห็นนี้นะครับ หรือว่ายิงที่บรรจุภัณฑ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องเป็นกระปุกอะไรต่างๆ เราก็สามารถยิงให้ได้หมดเลยนะครับ ในส่วนนี้ ครับ ครับผม ครับ
ค่ะพี่โอคะอันนี้คือห้องอะไรคะการเห็นกล่องเต็มไปหมดเลยอันนี้คือห้อง
ค่ะ ในส่วนของห้องนี้จะเป็นในเรื่องของงาน packing นะครับ หรือว่าแพ็คสินค้าที่เป็น finish good ที่เราจะพร้อมส่งให้กับลูกค้านะครับ
อืม
ก็จะมีในเรื่องของการตรวจเช็คตรวจนับนะครับ แล้วจากนั้นก็คือเราก็จะแพ็คลงกล่องเพื่อลำเลียงออก
อืมก็คือส่งทั้งกล่องไปเลย
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
เป็นไงกันบ้างคะกับโรงงาน Creambuilding วันนี้นะคะ การบอกเลยว่าการตื่นเต้นมากๆนะคะเพิ่งมาไลน์โรงงานแบบนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็จะบอกเลยว่ามีแต่แบรนด์ดังๆนะคะ ผลิตกับเขาซึ่งวันนี้การอยากทำแบรนด์มากนะคะ ใครที่สนใจทำแบรนด์นะคะ การก็แนะนำนะคะของบริษัท Creambuilding นะคะ สุดท้ายอย่าลืมติดตามกันแล้วก็บริษัท Creambuilding ด้วยนะคะบ๊ายบาย